สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตในส่วนของฝนสดในช่วง บ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับว่าดูว่ามีฝนพื้นที่ไหนบ้างนะครับ ก็สำหรับ ในช่วง วันนี้นะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่สีเหลืองนะครับเสี่ยง ฝนตกหนักนะครับก็คือในส่วนของโซน แถวนี้นะครับแถวอีสานด้านตะวันออกนี่นะครับ ที่เป็นพื้นที่เสี่ยง ทั้งหมด สิบห้า จังหวัดนะครับ ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนนะครับจะสังเกตว่าโซนนี้เริ่มที่จะเกิดฝนแล้วนะครับสำหรับ สิบห้า จังหวัดก็ประกอบไปด้วยในส่วนของ หนองบัวลำพูอุดรหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับนี่คือโซนนี้นะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ได้ประกาศแจ้งเตือนเป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับในการเสี่ยง ฝนตกหนักนะครับในบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มจังหวัดหนึ่งนะคือในโซนใต้นี้นะครับก็คือโซนด้านล่างนี้ก็คือจะมีในส่วนของภูเก็ตนะครับ ภูเก็ตกระบี่นะครับ ตรังแล้วก็สตูลนะครับก็ เป็นกลุ่มของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนหนัก ในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับซึ่งเมื่อมาเช็คจากสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะครับบ่ายสาม สามสี่โมงเย็นวันนี้นะครับก็จะเห็นว่า เริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาในหลายๆพื้นที่นะครับเริ่มมีเมฆฝนนะครับเข้ามาในส่วนของพื้นที่สีเหลืองที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนในส่วนของพื้นที่เสี่ยง มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับโดยกลุ่มฝนเนี่ยเคลื่อนตัวเข้ามาด้านตะวันออกนะครับของภาคอีสานนะครับ นี่คือกลุ่มนี้นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มนี้นะครับ ในส่วนของแถวภาคใต้นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่เคลื่อนมาจากด้านตะวันออกเช่นกันนะครับเข้ามาปกคลุมนะครับ สำหรับในวันนี้เดี๋ยวดูทิศทางลมวันนี้นิดนึงนะครับท่านผู้ชมก็ลมที่พัดปกคลุมวันนี้เนี่ย ลมที่พัดปกคลุมวันนี้นะครับก็ยังนะครับจะเห็นว่าลมระดับพื้นผิวนะครับก็เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับขออภัยนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดเข้ามาแล้วก็โน้ม เข้ามาในส่วนของ พื้นที่เสี่ยงที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ร่างสเก็ตไว้เป็นในส่วนของ อีสานตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนใน ในบ่ายถึงค่ำนี้นะครับ แล้วก็เมื่อมาสแกนฝนสดนะเมื่อกี้เป็นกลุ่มเมฆนะครับทีนี้มาดูในส่วนของ กลุ่มฝนบ้างนะครับจะสังเกตว่านี่นะครับเริ่มมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นหลายพื้นที่แล้วนะครับ ก็ถ้าไล่มาดูตรงนี้ก็จะมีที่สกลนครนะครับกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้อยู่แถวสกลนครแล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวนี้นะครับ แถวมุกดาหารนะครับ เดี๋ยวดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ก็คือ ค่อยๆก่อตัวขึ้นนี้นะครับ แถวมุกดาหารแถว นี้นะครับ สกลนครมุกดาหารแล้วก็แถวโซนนี้นะครับยโสธรนะครับกำลังมีแล้วก็ อำนาจเจริญนะครับฝนกำลังเข้านะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้กาฬสินธุ์นะครับ มีกลุ่มที่กาฬสินธุ์แล้วก็มีกลุ่มที่ขอนแก่นตรงนี้นะครับบ้านไผ่ขอนแก่นนะครับ กลุ่มนี้ที่มาเป็นเป็นแนวเลยนะครับแล้วก็แถวชุมแพขอนแก่นแล้วก็ ฝั่งนี้มาจากในส่วนของชัยภูมินะเราเคลื่อนที่เข้ามายังขอนแก่นนะครับ นี่คือกลุ่มฝนที่ตรวจพบในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวโคราชนะครับนครราชสีมาบางส่วนนะครับคอนบุรีนะครับ บ้านกรวดนะครับละหานทรายนะครับกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็มีแถวสังขะสุรินทร์อีกบางกลุ่มนี้นะครับ ภูสิงห์นะครับภูสิงห์ศรีสะเกษนะครับ เป็นกลุ่มฝนที่ตรวจพบในในบ่ายนี้นะครับ บ่ายถึงค่ำนี้แล้วก็แถวสอยดาวจันทบุรีนะครับก็มีกลุ่มฝนกลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้อยู่นะครับ นี่คือเป็นกลุ่มฝนที่ที่เรดาร์ในส่วนของ แอปพลิเคชัน windy ดอท คอม ตรวจเจอนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในส่วนของโซนนี้นะครับ โซนอีสานด้านตะวันออกมาด้านนี้นะครับที่เป็นด้านที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยที่มีโอกาสจะ เป็นสีเหลืองเอ่อเสี่ยงภัยสีเหลืองนะครับก็คือมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับ นี่คือกลุ่มฝนนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับวิเชียรบุรีแถวเพชรบูรณ์นะครับกลุ่มเล็กๆแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวอุทัยธานีนะครับลานสักหันคาโซนนี้นะครับแล้วก็กำแพงเพชรนะครับบางส่วนนะครับที่กำลังเจอตอนนี้แล้วก็มีสุโขทัยนะครับ มีที่ภูเรือเลยนะครับบางส่วนนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่กำลังเคลื่อนที่ในขณะนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็นกลุ่มฝนกลุ่มที่กำลังเคลื่อนที่ แล้วก็ในส่วนของ ภาคใต้นะครับก็จะมีแถวนครศรีธรรมราชนะครับแถวสุราษฎร์ธานี แถวตรังแถวหาดใหญ่แถวยะลานะครับ ที่กำลังมีอยู่ในในช่วงนี้นะครับ แล้วก็โซนนี้นะครับโซนภูเก็ตนี่นะครับภูเก็ต ตรังนะครับกระบี่นะครับสตูลนะครับแถวนี้ก็กำลังที่จะเริ่มที่จะมีฝนนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศในส่วนของพื้นที่นะครับที่มีโอกาสที่จะเกิด ฝนตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของอัปเดตกลุ่มฝนก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นี่อยู่แถวอีสานนะครับแถวยโสธรกำลังเคลื่อนเข้าอำนาจเจริญ ศรีสะเกษกำลังจะเคลื่อนเข้าอุบลนะครับ นี่นะครับทิศทางจากตะวันออกไปตะวันตกนะครับ แล้วก็กาฬสินธุ์กุชินารายนะครับเข้ามาบ้านส่งกำลังจะเข้าไปมุกดาหารนะครับ มาด้านนี้นะครับเคลื่อนที่ แล้วก็สกลนครนะครับ ตรงนี้กลุ่มใหญ่นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เช่นกันอยู่แถวสกลนครแถวเขาวัง บ้านหนองพลอยท่าบ้านส่งอะไรเงี้ยครับ แถวนี้กาฬสินธุ์นะครับรอยต่อระหว่างกาฬสินธุ์สกลนครนะครับ แล้วก็มีกลุ่มใหญ่อยู่แถวนี้นะครับ โซนนี้ชุมแพขอนแก่นขอนแก่นนี่เกือบทั้งจังหวัดนะครับ ที่ฝนกวาดระนาบมานี่นะครับ ขอนแก่นก็คือบ้านไผ่ขอนแก่นกุดลังสารคามอำเภออำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็มีบางกลุ่มอยู่แถวพิมายนะครับพยัคฆภูมิสัยร้อยเอ่อสารคามนะครับ ฝนกำลังจะเข้ากุดรังนะครับ ไปสารคาม แล้วก็ก็เคลื่อนตัวไปเรื่อยนี่คือกลุ่มฝนในบ่ายนี้แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวนี้ครับภูเรือเลยนี่นะครับที่กำลัง กำลังเคลื่อนที่เช่นกันนะครับกำลังเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่ตรวจพบนะครับ แล้วก็ในส่วนของอีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่แถวนี้นะครับ แถวกำแพงเพชร กำลังจะเข้าไปด้านสุโขทัยด้านพิษณุโลกนะครับ แล้วก็แถวเพชรบูรณ์กำลังเข้าวิเชียรบุรีนะครับ หันคาอุทัยธานีนะครับ แล้วก็นี่นะครับแถวภาคใต้ก็ มีประปรายนะครับ หลักๆก็จะอยู่แถวนี้นะครับ แถวคุระบุรีตะกั่วป่ากระโปงนะครับ แล้วเข้ามาบ้านนาสารสุราษฎร์ธานีนะครับ เข้าไปสิชนกำลังจะเข้า แล้วก็ตรงนี้ก็ท่าศาลานครศรีธรรมราช ทุ่งสงนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ ชะอวดนะครับ แล้วก็ ภาพรวมก็จะเป็นไปตามโมเดลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ได้ทำข้อมูลไว้นะครับ ก็คือเป็นลักษณะกลุ่มฝนที่ เริ่มก่อตัวมากขึ้นในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ แล้วก็เน้นในส่วนของพื้นที่สีเหลืองนะครับ ประกอบไปด้วย สิบเก้า จังหวัดนั้นนะครับ แล้วก็ดูโมเดลโอกาสที่จะเกิดต่อเนื่องมากน้อยขนาดไหนนะครับ นี่คือเป็นโมเดลฝนสดนะครับ แล้วก็คาดการณ์ไปอีก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ก็ดูลักษณะของฝนแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อ พอค่ำก็จะก่อตัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มจะสลายไปในช่วง กลางคืนนะครับ นี่คือกลุ่มฝนนะครับที่ตรวจพบนะครับ แล้วก็ ดูลักษณะโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุสายฟ้านะครับ ก็จะเห็นว่า นี่นะครับเป็นกลุ่มของฝนตรงที่ สีแดงนะคือเป็นจุดกลางที่อาจจะมีลมแรงนะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนนะครับที่ตรวจพบนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ เดี๋ยวมูโมเดลดูลักษณะการเกิดนะครับ ก็จะเห็นว่า มีปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ แล้วก็ พอกลางคืนดึกหน่อยก็หายไปนะครับ แล้วก็อาจจะมีเข้ามาประปรายนะครับ แล้วก็ดูลักษณะลมที่พัดปกคลุมท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับ ว่าเป็นลมที่เป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่พัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ที่หมุนอยู่นี้นะครับ แล้วก็จะเคลื่อนที่เข้าเวียดนามในพรุ่งนี้ก็จะส่งผลทำให้ ประเทศไทยนะครับ มีฝนตกมากขึ้นนะครับ จากการที่เกิดจากอิทธิพลของตัวนี้นะครับ ตัวลมหมุนตัวนี้นะครับ เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับกำลังแรงนะครับ ซึ่งก็จะเคลื่อนที่เข้าเวียดนาม แล้วก็ตัวนี้ก็ตามการคาดการณ์ก็คือจะเคลื่อนที่ อ๋อตรงนี้ไม่ใช่หย่อมความกดอากาศต่ำนะขออภัยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้เป็นพายุนะครับเมวานะครับ ที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ ในส่วนของแถวนี้นะครับ ทะเลจีนใต้ฝั่งนี้มานี่นะครับ แล้วก็กำลังเคลื่อนที่ด้านตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆนะครับ แล้วก็ค่อนมาด้านนี้พายุตัวนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงนะครับ แต่ว่าก็จะไปเหนี่ยวนำทำให้ประเทศไทยเกิดฝนชุกขึ้นนะครับในอีก วันสองวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ประเทศไทยก็น่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เป็นภาพรวมนะครับสรุปของในส่วนของ ข้อมูลฝนวันนี้นะครับ ก็หลายๆพื้นที่ก็เริ่มที่จะก่อตัวขึ้นนะครับ ดูลักษณะของกลุ่มเมฆที่กำลังก่อตัวนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตฝนนะครับในส่วนของ วันนี้นะครับเป็นการสแกนฝนแล้วก็หลักๆ ก็จะตกในพื้นที่สีเหลืองนะครับ ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักวันนี้ก็คือด้าน อีสานด้านตะวันออกนะครับ แล้วก็ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ แถว ภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับ แถวนั้นนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับ สแกนฝนนะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ